เรามาเล่น Hyperlands มาดู ping กันเถอะ ว้าว loading สุด loading screen สุดเฟี้ยว มา ผมจะรอดู ping สองร้อยเจ็ดสิบเฮ้กำลังดีดิกำลังดี สองร้อยเจ็ดสิบ นี่คือกำลังดีสำหรับประเทศไทยนะฮะเน็ตคนไทยใจดี ผมต้องขอบอกทุกคนไว้ก่อนเลย ดูอย่าเชื่อเขาแล้วผมนึกว่าเขาเป็นแค่คนเติมเกมธรรมดานะฮะ Got it เอ๊ะเอ๊ะ Let's go อะไรวะผมเล่นกับใครวะเนี่ย skin เขาเป็น e-boy วะเขาเป็นคนที่เป็นมือไฟและน้ำ เพราะฉะนั้นผมนั้นจะประมาทเขาไม่ได้เลยทีเดียว ฮะ ฮะ ping ห้าร้อยสามฮะ ฮะ ตาย เอ้ย แกอยู่ประเทศอะไรวะเนี่ย ว้าวว้าวว้าว no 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 โอ้ไม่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 ตายตาย easy easy ไม่ Elo ผมไม่เพิ่มวะ เอา Elo ฉันคืนมา ผมอยากฟาร์ม Elo อ่ะ อันนี้เกมนี้ Elo ผมจะเพิ่มไหม ไม่เพิ่มด้วย Statistic will not count ไปเลยตีมาว้าฮะทำไมเขาวิ่งอย่างเดียวเลยอ่ะ เฮ้ย ตาย ลงไป ไม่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 โอ้เพื่อน ping นายโหดเกินไปเราเราจะฆ่า What ฮะตอนเริ่มเขาเป็น Enderman ตลอดเลยว่ะท่านผู้ชมฮะผมแบบนี้ใหญ่ ผมเกลียดแบบนี้มากเลย กลัวจะตีคนตกได้ ตาย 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 ลงไป ลงไป เอ๊ะโอ้ลงไป ปิงเขาเกือบเกือบแตะหกร้อยนี่เอออ่ะ มา มา เล่นอะไรวิ่งไล่จับอ่ะ มาดิ มาดิ เอ้ยวิ่งไปคนเดียวไง โอ้ย มันจะวิ่งทะลุโลกไปแล้ว เข้ามาเลย เราเป็นล่อวัวกระทิงเลยแก ไม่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 เออ นั่นแหละ วิ่งมาตรงขอบอย่างนั้น อย่างนั้น อย่างนั้นแหละ ตายสิ ตาย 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 ฮะว้าฮะฮ อืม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  ทำไมเขา knockback ไปทางนั้น เพื่อน เพื่อน รักษาเน็ตนายก่อน เน็ตนายจะไปไม่รอดแล้ว เฮ้อ โอ้แขนจะพังเล่นกับไอ้คนนี้ ครับ <laughs> Decline I'm not pro four thousand has declined the rematch แล้วผมก็ยังได้สู้กับเขาด้วยนะ เขา decline ไปแล้วเนี่ยนะ ว้าว Hyperlands เป็นเซิร์ฟที่ดีจริงเลยผมรักมากเลย แอะ แอะ ตกลงไปสิ โอ้ โอ้ ผมนะก็มาอยู่กับเขาอีกแล้ว ในที่แห่งนี้ แบบนี้ที่เขานั้นชอบวิ่งเป็นหมาเลย Statistic will not count อีกแล้วอ่ะ ตกลงไป ตกลงไปแก แก knockback หน่อยสิแก แก แก เฮ้ย ฮะ ฮะ กด shift กด shift นั่นแหละ ดีมาก นี่ จี จี โอ้ เพื่อน ping นายมันกระจอกเกินไปอ่ะ ถ้านายเน็ตดีกว่านี้ฉันเชื่อว่านายจะชนะฉันได้ อ๋อ paper phone สองเก้าหกเก้าห้าหนึ่ง เขาสุ่มเลขมาเหรอวะ What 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 ตกใจ ตกใจ โอ้ ดูดู Rematch Rematch รัมรัมคือ ไม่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  นายจะมาเล็มคือถือแล้วนายจะเก่งขึ้นไม่ได้นะ นายอย่าเพิ่ง toggle hack ตอนนี้ ฮะ ฮะ